เกมนี้มาเล่นที่สนามแม่ฟ้าหลวง Chiangrai มีศึกหนักสองเกมติดต่อกันนะครับเกมที่แล้วเกมนัดที่แล้วในเกม league นี่พวกเขา บุกไปแพ้อาซึมเซาลากมาตรงนี้แล้วพาให้ Chiangrai ได้จุดโทษครับดูจากภาพช้าแล้วก็น่าคิดเหมือนกันให้กับอาซึมเซาแล้ววสันต์วิ่งเข้ามาซัดเข้าไปครับ
เสียท่าว่า
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ Chiangrai ขึ้นนำและนี่ก็คือประตูจากยี่สิบหกเกม
สี่ประตู
league ของวสันต์ครับ หรือว่าสเตฟานโนคูกูล่า ยับอนุชาโดนกับพานุพงศ์ อนุชาเลือกให้ตัวแถวสองเปิดพิภพได้ยิงแล้วเอาแล้วครับโอ้โห ตามตีเสมอได้ครับ chonburi หนึ่งประตูต่อหนึ่งพิภพ โอ้โห หนึ่งต่อหนึ่งสะใจเลยครับเป็นแฟนของ
ได้
chonburi แต่ต้องดูอาการของพิภพครับเอาแล้วจะโดนสวนแล้วครับย้อนสอนเลโอตินเปิดโค้งมาแม่นแค่ไหนครับแล้ววสันต์มีพื้นที่วสันต์ เลือกล็อกเข้าซ้ายซ้ายแล้วขวายิงหายเลยครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งนาทีห้าสิบเก้าครับ อาซุมเสาปั่นบอลฉลับโอ้โหชนคานตัวซ้ำยูเลียนซ้ำสามหนึ่งครับโอ้โห วันนี้มาดีทุกอย่างครับ Chiangrai United ยูเลียนดาซินวาโอ้โหฮัลโหลต่อติดเลยทางซ้ายบ้างเธอศักดิ์ มองแล้วบอมให้เนเนเนได้ชงเอาครับโอ้โหทำเองเลยครับเนสองประตูต่อสามครับ บราซิลเหมือนกันคุยกันรู้เรื่องครับ เนกับอลอนโซบราซิลเหมือนกัน แต่อาจารย์ทวีปก็อยู่ใกล้อยู่แล้ว ไล่มา สองสาม ครับ chonburi เกม chonburi บ้างครับที่จะขึงเกมบุกใส่
นี้ยังไม่
อนุชาเปิดบอมอีกแล้วบอมอีกแล้วแล้วได้ครับโอ้โห สามเท่าครับ chonburi และยังมีเวลาครับนาทีเจ็ดสิบสอง ใหม่ สัญญาบอมใส่เอาครับบอลของ Chiangrai กระดกมาตรงนี้ ได้ด้วยครับโอ้โหขึ้นนำสี่สามสนประโคมครับ โอ้ดราม่าสุดๆเลยครับเกมนี้เจ็ดประตูเข้าไปแล้วครับนาทีเจ็ดสิบเก้า Chiangrai ขึ้นนำโดนบีบเคนเนตต้องเอาบอลขึ้นได้ได้เร็วที่สุดครับเคนเนต คืนหลังกลับมาสินทวีชัยอาจารย์ทวีอินแก้วเป่านกหวีดหมดเวลาครับเก้าสิบนาที Chiangrai ถอนแค้นครับเอาชนะ chonburi fc ได้สี่ประตูต่อสามครับกับพิภพก็ทำประตูให้ chonburi ไล่มาเป็น สองสาม แต่สุดท้ายครับสนองชัยประโคมครับทำประตูชัยให้ Chiangrai เอาชนะ chonburi ได้สี่ประตูต่อสามวันนี้หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วครับวันนี้ ผมธีรยุทธ์บรรณองษาพร้อมด้วยทีมงาน